วอาหารมาแล้วค่ะกินมากเลยอะลูก
ใช่แม่ดูเนื้อแบบ
ที่จังหวัดชั้น7เลยค่ะคุณลูก ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะ
โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้ และตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
แม่ทำอะไรอะคะแม่
อ๋อฉันแม่ประกวดนางงามอยู่ลูก
แม่ลงมาค่ะลงมา ไม่ได้ประกวดนางงนางงามตอนนี้ไม่ได้แม่
ว้าฉันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อทำไมฉันอยู่บนถนนลูก
โอ้ยลงมาค่ะลงมาค่ะลงมา
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก่อนอ๋อทำไมฉันอยู่นี่
แม่พอได้แล้วค่ะน้องหิวข้าวแล้ว
อ๋อเหรอลูกเดี๋ยวก่อนจูนก่อน
ใช่หนูหิวข้าวแล้วใช่แต่จู
อ๋อจิ๊กกอกจิ๊กกอก
หิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวก่อนลูกที่นี่ที่ไหนคะที่นี่ที่ไหนแยกป่าไผ่อ้าย
สีชมป่าไผ่
สีชุ่มป่าไผ่โอ้ยมีร้านยำอยู่ร้านหนึ่ง
ร้านอะไรคะคุณแม่คะ
ร้านยำมันฟิน ไปดูกันนะเชิญ อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะลูกสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการมาดามโบ๊ทกระเทยพาเที่ยวค่ะที่จะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินแล้วก็ไปทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปรีวิวร้านยำร้านหนึ่งค่ะที่อยู่เส้นสี่แยกสีชุมนะคะป่าไผ่ค่ะถนนลำปางแม่ท้าตำบลพระบาทอำเภอเมืองค่ะให้ง่ายๆเลยก็จำไว้เลยนะคะว่าเส้นป่าไผ่ค่ะตรงกันข้ามเยื้องๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะเราก็จะเห็นร้านยำนะคะชื่อร้านยำมันฟินค่ะได้ข่าวว่าร้านนี้อร่อยแซ่บเวอร์ราคาถูกมากๆเลยนะลูกใช่ไหมรับรองว่าลูกกินนะอ๋อฟินค่ะ10 ชาติเลยค่ะบอกให้แล้วลูกแบบ คือเมนูมันเยอะจริงๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าร้านนี้แม่เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็หรือว่าบ่อยๆนั่นแหละแต่แม่ไม่อยากบอกความจริงแม่ก็มากับผู้ชายนะ
น่าจะมาบ่อยๆแล้วแหละ
ผู้ชายชอบพามากินคือแบบมันฟินจริงๆอ่ะคือแบบกินไปมองหน้าผู้ชายไปอ๋อรสคืออลังการแล้วของเขาสดใหม่ทุกวันนัวมากเลยของเขาสดใหม่วัตถุดิบอย่างดีเดี๋ยวเราไปกันเลยนะโอเคไหมคะไปเลยค่ะปริ้ง
นัว
ปริ้งมาแล้วค่ะลูกไปค่ะเราลุยกันเลยค่ะ ผู้ชายนี่ค่ะ ร้านยำมันฟินค่ะ บอกเลยลูกๆร้านเนี้ยแบบอ๋อให้เมนูแบบรสมากเลยค่ะร้านยำมันฟินเพราะทานยำมันเลยฟิ น โอ้ยรับรองนะลูกๆหิวนะแบบอุ้ยกินแล้วแบบอร่อยฟินจริงๆอ่ะคือมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นยำปูอัดแค่ 50 บาทเองลูก
มีอะไรบ้างคะ โอ้
ยำปูอัด 50 บาทค่ะยำหมูยอ 50 ยำไส้กรอก 50 ยำหมูยอไข่แดงเค็ม60 ค่ะยำสามเกลือลดนะยำสามเกลือมีตั้ง 3อย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นปูอัดเนาะ
แม่ ยำหอยนางรม
อ๋อยหอยนางรมตัวนี้บอกเลยฟินหอยใหญ่ๆค่ะ big big ค่ะลูก โอ้ยรับรองฟินมากเลยแล้วก็มีอะไรเนี่ยยำปูม้าทะเลอ๋อนี่ค่ะปูค่ะดึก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 อยู่เลยค่ะ รสนะคะ ปูเขายังสดนะคะพูดเล่นนะคะไม่ดึกดึกค่ะกำลังหลับแล้วค่ะปูหลับตอนนี้ปูหลับค่ะแล้วก็มียำทะเลรวมคือบอกเลยค่ะว่าร้านเนี้ยของคุณภาพราคาถูกจริงๆค่ะแล้วก็ขอบอกค่ะพ่อค้าที่เนี่ยแซ่บเวอร์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะพ่อค้าค่ะพ่อค้าอยู่ไหนคะพ่อค้าค่ะอยากกินยำค่ะพ่อค้า
นอนค่ะนอนอยู่นั้นเลย หลับ
พ่อค้าค่ะพ่อค้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อัค้า
บ รับยำอะไรดีครับปูสดกุ้งสดหอยนางรมเราสดทุกอย่างครับ
ว้า ว้าพ่อค้ามีอะไรที่พิเศษพิเศษไฮไลท์ที่นี่คะ
ไฮไลท์ที่นี่จะเป็น ยำหอยนางรมนะครับชุดเล็ก60 บาทชุดใหญ่ได้2เท่าเลยนะครับแค่100 บาทนะครับเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับ
ว้าว ว้าวถูกมากๆเลยอะค่ะ
ใช่ครับ
มาดามอยากกินอะไรดีเนาะแนะนำให้มาดามดีกว่า
ปกติเวลามาดามมานะครับมาดามจะสั่งหมูยอไข่แดงเค็มแล้วก็เพิ่ม
ว้าว รู้ใจมาดามจริง
ไข่ นะครับเพิ่มไข่ทั้งหมดจะมีไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มไชยานะครับมาดามเขาจะชอบไข่
ว้าว ว้าว
แล้วเราก็จะพิเศษให้มาดามด้วยนะครับรสชาติของมาดามนะครับมาดามจะชอบเผ็ดเปรี้ยวไม่หวานนะครับมะนาวของเราจะใช้มะนาวสด มาดามเลยชอบรสชาตินี้โอเคครับ
ว้าวสายรู้ใจมาดามด้วยค่ะเลิศที่สุดเลยอะเลิศมากๆเลยนะคะยังไงนะคะมาดามนะ เดี๋ยวเราไปชิมกันว่าอร่อยจริงไม่จริงนะคะโอเคจัดชุดใหญ่มาเลยค่ะพ่อค้าค่ะ
ได้ครับโอเคครับผม
ไปเลยค่ะไปที่โต๊ะค่ะไปเลยค่ะปิ้ง ว้าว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 อาหารมาแล้วค่ะตอนนี้มา3อย่างอุ้ยอย่างเลิศและอลังการนะตามที่มาดามได้กล่าวไปเบื้องต้นนะว่าร้านยำฟินเวอร์จริงๆค่ะเรามาดูกันสิคะว่ามีอะไรมั่งตอนนี้นี่เลยค่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยลูกอ๋อ
อุ้ยตายละ
อันนี้อะไรคะหนูนา
ยำปลาแซลมอนค่ะคุณแม่ค่ะ
ว้าวยำ ปลาแซลมอนอย่างอลังการน่ะอุ้ย
เนื้อแน่นแน่น
โอ้เลิศค่ะ
คำใหญ่มาก
โอ้ยเลิศค่ะขอชิมก่อนนะ
เป็นไงบ้างแม่รสชาติ
เลิศค่ะลูก ปลาเขาสดใหม่มากโอ้ยเหมือนมาจากญี่ปุ่นเลยอ่ะสดจริงค่ะ ขอบอกมาดามแอบไปดูเมนูมาเมื่อกี้80 บาทเองค่ะโอ้ยถูกเวอร์วังอลังการค่ะ รสชาติแซ่บมากอ่ะเราสามารถบอกเขาได้เลยนะว่าจะเอาเผ็ดแบบไหนแต่มาดามชอบแบบจี๊ดจ๊าดนิดนึงแล้วก็จะมีแบบเปรี้ยวหน่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะเลิศค่ะ มาดูตัวต่อไปเลยค่ะตัวนี้อะไรลูก
ยำกุ้งสดค่ะคุณแม่ค่ะ
ว้าว สดจริงไหมเนี่ย
สดจริงดูแม่ดูกุ้ง
อุ้ยแต่ตัวแบบ โอ้โห
กุ้งตัวใหญ่
ตัวผู้ตัวเมียค่ะลูก
น่าจะเป็นแบบตัวผู้แม่เพราะมันใหญ่
ว้า แม่ชอบค่ะตัวผู้เหรอคะ
ใช่แม่ดูเนื้อแบบกรุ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 บไหมแม่กรุบไหมกรุบเลย
อือหือ อ๋อ เหมือนขึ้นสวรรค์ชั้น7เลยค่ะคุณลูก
หวาน
เนื้อหวานแล้วก็แบบว่าเข้ากับน้ำยำที่แบบว่าสามรสอะค่ะเปรี้ยวเผ็ดเค็มโอ้ยฟินมากเลยค่ะ เขาบอกของเขาสดใหม่จริงๆแม่แอบดูราคาเมื่อกี้80 บาทค่ะโอ้ยเวอร์วังค่ะ
ถูกมาก
มาเลยนะคะใครอยากมาด่วนๆเลยค่ะ
จาน จานดูจาน
โอ้โห
เห็นไหม
โอ้ยอร่อยอะค่ะ
เน้นเน้น
โอ้ยเขามีเพิ่มตั้งหลายอย่างนะ option เป็นข้าวโพดก็มีนะลูกเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะมันแก้วอุ้ยเลิศแต่มีหลายอย่างเลยอะ
ข้าวโพดหวานมาก
แนะนำเลยค่ะมาเลยแล้วก็ว้ายตัวนี้อะไรอะ
อันนี้
ยำหมูยอไข่เค็ม
ยำหมูยอ
แล้วก็รู้สึกว่าแม่เพิ่มตัวนี้นะยำหมูยอเนี่ยรู้สึกว่ายำหมูยอไข่แดงเค็มราคาแค่60 บาทเองแล้วแม่แบบอยากกินไข่เยี่ยวม้าตอนแรกแม่นึกว่าเป็น100 กว่าแบบเนี้ยพอมาดูราคาเพิ่ม10
ไม่ถึง
บาท10 บาทค่ะจานนี้
โอ้ถูกมาก
60 70 80 บาทค่ะอุ้ยเลิศ
โอ้ แม่ชิมไข่แม่ชิมไข่
ไข่แดงไข่เค็มบอกเลยค่ะชัยยาแท้ๆค่ะ
ดู
อร่อยเหรอลูกเดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่ง
ไข่อันนี้ก็ไม่เหม็นนะคือสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบทานไข่เยี่ยวม้านะคะอันนี้แนะนำไม่มีกลิ่นแน่นอน
ชนกันก่อนแล้วบ้างลูกชนกันก่อนแอชเชคค่ะ
ชนแช่
กินเวอร์วังค่ะลูกเดี๋ยวแม่กินหมูยอก่อนสิ อร่อยจริงนะ
หมูยอแบบแน่นแน่น แน่นมาก
แต่รสชาตินางดีจริงๆอ่ะคือแบบโอ้โหแบบขึ้นสวรรค์ชั้น7เลยจริงๆ
ถ้าเกิดใครแบบว่า อยากแบบเพิ่มมะนาวมีมะนาวให้อาจารย์นะคะแล้วก็บีบได้เลย
บอกเลยค่ะหมูยอเขาใช้อย่างดีค่ะไม่แป้งนะคะ no แป้งค่ะเขาบอกค่ะอร่อยจริงค่ะก็เคยการันตี confirm ค่ะไม่ fake ค่ะรายการมาดามไม่มีคำว่า
ดูความไข่แดง
fake นะคะ
ดูความไข่แดงดู
โอ้ยแม่อยากกินนะ
ฉ่ำฉ่ำมง
โอ้ย โอ้ยฉันชอบมากเลยอ่ะ
แม่ดูดิไข่ใหญ่มาก
มันนะคะพวกกิน มันลื่นอ๋อ เลิศอะไรเลิศขนาดนี้ค่ะคือบอกว่าทุกอย่างว่าโอเคมากเลยเดี๋ยวเราก็จะมีเมนูอื่นๆอีกนะอันนี้ค่ะแบบน้ำจิ้มเล็กๆค่ะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
เลิศจริงๆอ่ะเนาะ นี่ยังไม่พอเราต้องกินกับขนมเส้นค่ะถ้วยละ10 บาทเท่านั้นค่ะอย่างเลิศอลังการเนาะ ฟินจริงๆว้าวเลิศไหมคะอย่างเลิศนะ
ขนมจีน
เดี๋ยวก่อนนะ
กินกับน้ำปลาร้าก็อร่อย
อุ้ยแต่ขอบอกเลยว่าราคาถูกมากเลยอ่ะขนมเส้นแค่10 บาทเท่านั้นเองอ่ะค่ะเนาะ เลิศจริงๆอ่ะ
แม่ระวังนะ
เดี๋ยวแม่ลองกิน โอ้ย อื้อหือขออนุญาตนะคะ
ที่สำคัญร้านนี้ใส่แต่ของสดๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ของค้างคืนเนาะ
ใช
ดูอย่างแบบข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะ
่ใช่
บางร้านมันจะแบบออกเปรี้ยวๆแต่นี่คือแบบหวานแล้วก็ข้าวโพดอ่อนด้วย
อืมใช่แล้วก็ ของทุกอย่างนะ นางสั่งมาโดยตรงนะ ของมันก็เลยสดใหม่นะจ๊ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีค้างคืนใช่เพราะว่านางก็จะทำมาแบบว่าขายหมดไปแล้วก็ไปซื้อใหม่
อืม
แล้วก็ วัตถุดิบบางตัวนะ ไม่ได้ซื้อบ้านเรานะ สั่งจากโดยตรงมาเลยนะคะ ต่างจังหวัดโดยตรงเลยเนาะเขาขอบอกว่าฟินจริง ๆ เดี๋ยวเราพักก่อนเดี๋ยวเราไป ดูตัวอื่นอีกนะ มีเยอะแยะเลยค่ะ มาดามหายตัวก่อนปริ้ง มาแล้วจ้า ว้าวว้าวว้าวตอนนี้เรามาอยู่กับพ่อค้าสุดหล่อค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันซิว่าพ่อค้ามีวิธีอะไร ทำไมถึงมาเปิดร้านยำและมีวิธีดึงดูดลูกค้ายังไงมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาดามสวัสดีคร
อุ้ยัพ่อค้าน่ารักจังเลยอ่ะชื่ออะไรคะ
บ ชื่อปอมนะครับ ครับผมกระปอม
ว้าวน่ารักจะถามพี่ปอมว่าทำไมพี่ปอมถึงมาเปิดร้านคะ
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคือเราชอบทำกับข้าวชอบทำอาหารอยู่แล้วนะครับ เราจะทำกินที่บ้านแล้วก็ที่ออฟฟิศนะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยจะทำให้น้องๆที่ออฟฟิศทานด้วยนะครับเผอิญว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันสิ้นปีแล้วเราทำ ยำกินกันนะครับแล้วน้องๆที่ออฟฟิศเนี่ยเลยแนะนำบอกว่าพี่ อร่อยขนาดเนี้ยไปเปิดร้านเถอะ
ว้าว
ก็เลยมันติดนะตอนนั้นมันติดช่วงโควิดด้วยครับ ก็เลยกะคิดว่าจะทำเล่นๆนะครับทำเล่นๆคือช่วงเวลาเหงาตอนเย็นๆอย่างเงี้ยครับหรือช่วงเวลาเลิกงาน แต่ทีเนี้ยพอทำไปทำมามันรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ลูกค้าเริ่มติดเยอะ ติดใจในยำนะครับน้ำยำของเราอย่างเงี้ยครับก็เลย ขายมาเรื่อยๆนะครับขายเฉพาะตอนเย็นนะครับเพราะว่าเรามีงานประจำทำอยู่เนาะ
ว้า
ขายตั้งแต่มีนาครับจนถึงปัจจุบันนะครับ
ว ว้าว
ก็5-6 เดือนได้ละ
ถือว่าสุดยอดเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็พี่ปอมมีวิธีดึงใจลูกค้ายังไงคะเพราะว่ามาดามมาทีไรคือแบบเห็นลูกค้าเยอะมากแล้วก็คือแบบว่าไม่ได้มีแค่มานั่งที่ร้านนะคะแก๊ปด้วยใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ ใช่ครับมี Grab มี Grab
มีวิธียังไงคะมัดใจยังไงดึงใจลูกค้า
ครับผม ด้วยปกติแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของเรานะครับคือทำกินยังไงขายให้ลูกค้าแบบนั้น อันนี้คือคอนเซปต์ของเรา
ว้าวเลิศค่ะ
ใช่ครับคือลูกไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหน้าร้านลูกค้าสั่งไปกินที่บ้านหรือลูกค้าสั่งผ่าน Grab คือปริมาณทุกอย่างจะเท่ากันเรายึดคอนเซปต์ว่าเราทำกินทำขายเหมือนเราทำกินเองเลยก็เลย มันรสชาติของเรา มันก็จะเป็นแบบ standard แล้วแต่ว่าลูกค้ากลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือเขาจะ request เลยว่า เอาเปรี้ยวนำนะเอาหวานนำนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ ในส่วนเนี้ยก็คืออาจจะยึดใจลูกค้าด้วยแหละว่า
ว้าวสุดยอดมากเลย
หนึ่งคือปริมาณนะครับสองก็คือในส่วนของราคาสามก็คือความสด
ใช่ค่ะถูกจริง
นะครับใช่ครับคืออันที่สามนี่คือความสด เราเนี่ยจะยึดความสดเลยว่า เราจะต้องความสดเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งสองปริมาณสามราคาราคาของเราเนี่ยเริ่มต้นที่50 บาท
ว้าว
50 บาทนะครับแล้วปริมาณเนี่ยคือได้กล่องแบบใหญ่มากจุใจมาก
ว้าว
ลูกค้าที่ซื้อของเรานะครับซื้อยำของเราเนี่ยคือจะแปลกใจว่าทำไมถึงได้เยอะจะได้กำไรไหมคือกำไร5 บาท10 บาทก็ถือว่าเป็นกำไรแต่เราอยากจะคืนความสุข คิดกับมุมมองไปว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราไปซื้อของเขาจ่ายในราคา50 บาทแล้วได้แบบเยอะ มาดามลองคิดดูว่าถ้าได้เยอะเราจะกลับไปซื้ออีกไหม
ใช่ค่ะใช
โอเคกลับ่ไปซื้ออีกหนึ่งคือได้เยอะสองคือความอร่อยนะครับสามคือความสด
ถูกต้องกลยุทธ์ดีมาก
ใช่ครับในส่วนเนี้ยคือเราจะยึดในส่วนนี้เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อของเรา
ว้า
ใช่ครับ
วถือว่าสุดยอดเลยค่ะแบบ
ครับผม
อุ้ยทัศนคติคือแบบว่ากลยุทธ์ถือว่าดีมากค่ะแล้วก็พี่ปอมตัวไฮไลท์ของร้านที่แบบว่าลูกค้าคือแบบมาเราต้องสั่งนี่คืออะไรคะ
อ่าฮะ คือตอนแรกเนี่ยคือของเราเนี่ย จะยำพวกอาหารทะเลแต่ว่า signature ของเราจริงๆคือยำหอยนางรม
ว้าว
ใช่ครับยำหอยนางรมนี่คือเป็น การันตีเลยว่าไม่มีที่ไหน ไม่มีที่ไหนเหมือนของเราในลำปางนะไม่มีที่ไหนเหมือนของเราเลย
ใช่ใช่ หอยใหญ่มาก
หอยใหญ่หอยใหญ่มากครับใหญ่ใหญ่มากกว่าเหรียญ10
ใช่ แล้ว ใช่แล้วเครื่องเคียงคือแบบมาครบเลยอ่ะใช่เพราะบางที่แบบยำมาอย่างเดียวแต่นี่แบบครบมามีเครื่องเคียงมีมะนาวมีแบบว่าหลายอย่างที่เป็นเครื่องเคียง
มาครบครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ลูกค้าที่เคยลองชุดเล็กหอยมันจะมีชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ลูกค้าที่ลองชิมหอยนางรมชุดเล็กเนี่ยคือพอกลับมาซื้อเนี่ยคือเขา จะเลือกหอยใหญ่เนื่องจากว่าปริมาณที่ได้จะมากกว่าเดิมแต่เพิ่มอีกแค่อีก40 บาท ใช่ครับแล้วจะได้เยอะมาก
ใช่ ใช่ของมาดามนี่ก็ชอบเลยชอบมาชอบกินหอยใหญ่ค่ะก็แบบคุ้มค่าจริงๆคือบอกเลยค่ะว่าของร้านพี่ปอมนี่คืออาหารแบบสุดยอดอ่ะ
confirm เลย ใช่ครับ นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือแบบว่ากินแล้วฟินจริงๆเพราะว่าเคยได้ยินว่ายำบางที่อ่ะคือเราต้องรีบกินนะถ้าไม่รีบแบบมันจะเซ็งใช่แต่ร้านพี่ปอมคือแบบบางครั้งรอเพื่อแบบเป็นชั่วโมงคือแบบยังรสชาติเหมือนเดิม
มันจะเซ็ง ใช่ มีลูกค้าที่ซื้อไปให้ลูกเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ทานภายใน1
อร่อยจริง
ถึง 2 ชั่วโมงแต่เขาเอาไปแช่ตู้เย็น ลูกเขาไปออกกำลังกายมาครับเขาซื้อประมาณสัก6 โมงแต่ลูกเขาอะกินประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งเขาบอกว่าแม่ยังอร่อยเหมือนเดิมแม่กลับไปซื้ออีกนะ ใช่ลูกค้าเขาก็กลับมาซื้ออีกอะครับคือเขาก็เล่าประสบการณ์คือที่เราอยากจะให้ลูกค้ามาที่ร้านเพราะว่าเราจะได้สอบถามพูดคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าที่ทานไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราจะได้แลกเปลี่ยนทัศนคติและความคิดของเขาด้วยว่าเขาเนี่ยคิดยังไงกับยำของเรา
อ๋อเลิศค่ะ
เราไม่เพียงแค่ขายอย่างเดียวนะครับคือเราจะแลกเปลี่ยนทัศนคติว่าพี่ ยำเป็นยังไงบ้างรสชาติเป็นยังไงจะต้องปรับปรุงในส่วนไหนเพื่อที่จะให้ถูกปากกับคนลำปาง ใช่ครับ
เลิศมากจริงๆค่ะถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่เลิศอะค่ะที่ดึงใจลูกค้าสุดๆเลยค่ะพี่ปอมถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะพี่ปอมแล้วก็ท้ายนี้มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม ขอฝากนะครับร้านยำเล็กๆของเรานะครับชื่อว่าร้านยำมันฟินนะครับอยู่ถนนเส้นแม่ทะลำปางนะครับทางไปราชภัฏนะครับอยู่ใกล้ๆกับสถาบันโล่เงินนะครับแวะมาทานได้นะครับร้านเปิดประมาณ4 โมงครึ่งถึงประมาณ4 ทุ่มครึ่งถึง5 ทุ่มแล้วแต่ว่าลูกค้าจะนั่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะนั่งแล้วก็อยากจะดื่มเครื่องดื่มนะครับก็สามารถ ไปซื้อที่เซเว่นเรามีบริการน้ำแข็งและก็แก้วฟรีนะครับ
ว้าว
ใช่ครับผม
ถือว่าคุ้มแล้วก็แบบว่าทุกอย่างเลิศจริงๆค่ะราคาไม่แพงด้วย
ครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง เรามีบัตรสะสมแต้มให้ด้วยนะครับ
ว้าวโปรโมชั่น
ใช่ครับผมมีโปรโมชั่นให้บัตรสะสมแต้มก็คือซื้อทุกๆทุกๆครั้งที่มาซื้อเนี่ยเราจะมีสแตมป์สะสมแต้มให้นะครับสะสมครบ10ครั้งสามารถใช้แทนเงินสดได้มูลค่า50 บาทครับ
ว้า
ไม่มีวันหมดอายุครับมาดาม
ว ว้าวถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะพี่ปอมคือแบบว่าทุกอย่างดีเลิศค่ะมีโปรโมชั่นถึงว่าค่ะลูกค้าแบบว่า
ครับผม ครับ
มาเรื่อยๆเลยไม่เคยทิ้งห่างค่ะโอ้ยขอบคุณ
ใช่ครับใช่ ก็ต้องขอบคุณมาดามด้วยนะครับที่ช่วยโปรโมทให้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ว้ายินดีให้บริการค่ะร้านนี้
ครับผม
กินประจำอยู่แล้วค่ะยังไงก็มาดามนะคะก็ขอฝากร้านยำมันฟินไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะรับประกันค่ะกระเทยคนนี้ค่ะการันตีค่ะความอร่อยฟินมันเวอร์แซ่บปากเจอจริงๆค่ะ
ครับ ครับผม
บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปกินกันต่อเนาะเราขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ปอมัหายตัวก่อนค่ะปริ้ง
บายครับ ครับผมขอบคุณคร บขอบคุณครับ แวะมานะครับ
ว้าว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 ก่อนจบรายการนี้เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษค่ะวันนี้ตรงกับวันเกิดลูกสาวของดิฉันค่ะหนูนาค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ค่ะ
ขอให้ลูกสาวมีความสุขมากๆนะคะ อายุวรรณสุขพลังค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ
อธิษฐานก่อน
เดี๋ยวให้นั่งอธิษฐานก่อนนะ นั่งอธิษฐานก่อน รายการเราไม่ได้พาเที่ยวค่ะมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนด้วยว้ามีความสุขมากๆนะคะเซอร์ไพรส์กลางรายการ EP 3 เลยค่ะก่อนจบรายการนี้นะคะ มาดามก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร้านยำมันฟินนะคะรับประกันความฟินอร่อยแซ่บเวอร์จริงๆค่ะ หาร้านไม่ยากเลยนะคะ ตามที่มาดามบอกคร่าวๆตอนแรกนะคะ อยู่ตรงแถวสี่แยกสีชุมนะคะ ป่าไผ่ถนนเส้นลำปางแม่ทานนะคะตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ อยู่เยื้องๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยค่ะ ชื่อร้านยำมันฟินค่ะ เปิดช่วงตอนเย็นนะคะ ตั้งแต่ประมาณ 5 โมงนะคะ จนถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ยังไงขอเชิญกันมานะคะ แล้วเราเจอกัน EP หน้าค่ะ ก่อนอื่นมาดามขอขอบคุณทุกๆ คนด้วยนะคะ ขอบคุณลูกสาวค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เป็นเบื้องหลังทีมงาน ของมาดามในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณตากล้องสุดหล่อของเราค่ะ น้องจอมค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวเฟซมาดามนะคะ มาดามโบ๊ทเค้กกระเทยทำแล้วก็ YouTube ช่องมาดามโบ๊ทด้วยไว้ในใจทุกๆคนด้วยค่ะ บายค่ะ ว้าวว้าวอย่าลืมกด subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้มาดามด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะ อาหารมาแล้วค่ะกินมากเลยลูก
ใช่แม่ดูเนื้อแบบ
สวัสดีเจ็บเลยค่ะคุณลูก ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะ